สวัสดีครับทุกคนอาซุ่มกลับมาดูหุ้นให้กับทุกคนแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ช่อง YouTube กดไลค์วิดีโอหรือกดแชร์นะครับฝาก Subscribe ช่อง YouTube กดไลค์วิดีโอไว้เลยนะเป็นกำลังใจดีๆให้อานะครับ วันนี้ก่อนไปดูหุ้นนะอามีเรื่องมาอัปเดตนะครับที่เห็นอยู่ในจอเนี่ย คือโต๊ะเทรดจริงของอานะครับแล้วตอนนี้ก็หัวฟูมากๆเพราะว่า เห็นทุกอย่างกลั่นกรองทุกอย่างนะครับทั้งสมองทั้งหัวใจนะใส่เข้าไปในคอร์สวิดีโอวิชาหักมือเจ้าอ่านกราฟผลิตเงินนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รออยู่โรงเรียนมาแล้วนะหรือกำลังจะตัดสินใจเรียนนะ พวกคุณได้เจออะไรที่มันเปิดโลกแน่นอนนะครับแล้วก็เนื้อหาเต็มๆไม่มีน้ำนะมีแต่เนื้อเนื้อเน้นๆบอกจุดซื้อจุดขายแบบชัดเจนแบบเป็นระบบแล้วคุณเข้าใจเลยแล้วคุณมีวิธีคิดด้วยตัวคุณเองได้ นะครับในส่วนของคอร์สเนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับแจ้งไปแล้วเนาะเหมาะสำหรับคนที่ เอาจริงนะในเรื่องของการเทรด เข้าใจว่าฉันลงทุนกับการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วในคอร์สเนี่ยมีเนื้อหาที่คุณตามหาอยู่ในเรื่องของการเทรดแน่นอนนะไม่ใช่เรื่องพื้นฐานนะอาไม่ได้สอนเรื่องพื้นฐานไม่ใช่นะอาเป็นนักเทรดนะครับ เนื้อหาในคอร์สเนี่ยอาทำเสร็จแล้วนะ เมื่อคืนเนี่ยหรือเมื่อเช้ามันเสร็จตี 4 ทำไปทำมาเนื้อหัวข้อก็งอกไปเรื่อยๆทำไปก็แบบเอ้ยคนเรียนมันจะได้เต็มที่ป่ะวะคือทำจนแบบเมื่อคืนนั่งคิดว่าแบบ เฮ้ยบอกเยอะไปป่ะวะคือแล้วกูจะเทรดเองยากป่ะวะคือแบบคิดถึงขนาดนั้นนะแต่สุดท้ายนะ อาเลือกที่จะไม่ตัดออกทำไปทำมา16วิดีโอนะรวมเวลาเกือบ10ชั่วโมงมัน9ชั่วโมงกับแบบอีกนิดเดียว10ชั่วโมงแล้วแล้วตอนแรกก็คิดแบบเฮ้ยตัดตรงนี้ออกดีป่ะวะเดี๋ยวเขารู้เขาได้เอ้ย สุดท้ายช่างมันใครที่เลือกลุยกล้าบ้าเราเอาไปเลยกักไม่มีกักเต็มที่นะครับแล้วก็ ลำดับให้หมดตั้งแต่เรื่องของภาพรวมก่อนเรื่องของจิตใจของเราก่อนเรื่องของเข้าใจตัวเองก่อนแล้วไปเรื่องหน้าเทรดไปเรื่องการเทรดแบบ advance นะครับจนถึงกับการบอกจุดซื้อขายแบบที่ไม่มีใครบอกคุณแบบนี้ แล้วคุณมีระบบในการสแกนหุ้นด้วยต่อไปคุณเลิกเลยไปตามหาหุ้นจากเซียนจากไลน์กลุ่มนู่นนี่นั่นเลิกสักทีครับถ้าทำมานานแล้วชีวิตคุณยัง suffer ยังทรมานในการเทรด คอร์สนี้นี่แหละคือสิ่งที่คุณตามหาอยู่สำหรับคนที่ไม่ปกติแบบที่ฟังอาแล้วเข้าใจนะ <laughs> ไม่พอนะ เนื้อหาเยอะขนาดนี้ พออาอัปโหลดนะครับตอนนี้คือตรวจสอบอยู่แล้วก็จะอัปโหลดตามวันเวลาที่แจ้งไปเนาะ พร้อมปุ๊บพวกคุณไปเรียนให้จบนะแล้วก็ไปดูวิดีโอที่อามีแถมให้อะไรไปดูให้หมดนะ หลังจากนั้นเรามีความรู้แบบเดียวกันแล้วเรามองเราคุยภาษาเดียวกัน ทุกเดือนมีไลฟ์สดนะครับอย่างน้อย1ครั้ง มาคุยกันสดๆ มาเจอหน้าอาซุ่มคนนี้จริงๆนะฮะแล้วมีอะไรมาคุยกันนะครับ เพราะวิธีคิดเราใช่แล้วไงคอร์สที่อาทำให้หมดคัดกรองคนที่อันดับหนึ่งคือตั้งใจจริง อันดับ2คือพร้อมที่จะบริจาคช่วยเหลือสังคมไม่ได้มองแค่เรื่องเงินเป็นอย่างเดียวนะฮะแล้วก็3คือคุณจะต้องมีความรู้ชุดเดียวกันก่อน เราคุยกันคนละภาษาเสียเวลาคุยนะครับ ดังนั้นใครพร้อมใครคิดว่าเป็นสิ่งที่คุณตามหาอยู่ อยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากจะตั้งหลักเทรดให้ได้นะครับ เชิญเลยครับ เข้ามาในคอร์สนี้นะครับ ตอนนี้ราคาคอร์สเนี่ยเป็นของเดือนตุลาคม ราคารวมจะอยู่ที่ 29,000 บาท แต่ค่าเรียนอาจะให้หักจ่ายให้กับบริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเรียนจะชำระแยกเป็น 2 ส่วน มีการบริจาคก่อนนะ ใครไม่บริจาคอาไม่รับเข้ามาเรียนนะครับ เพราะอาถือว่าเป็นการคัดกรองคน ดังนั้นใครสนใจครับ สแกน QR code หน้าจอนี้ก็ได้ หรือคุณกดที่ลิงก์นะครับ แล้วทัก Line แอดมา แล้วเรามาเจอกันในคอร์สนี้ครับ ให้แบบเต็มๆไม่กักใส่สุดแรง ใส่สุดใจ เจอกันในคอร์สครับ วันนี้มาดูกันต่อเลยนะครับ เซต ภาพเซตก่อน ใน time frame day นะ ที่ R เคยตีไว้ให้นะครับ แม้ว่าจะมี divergence ใน time frame 2 ชั่วโมงเนาะแต่ว่าความแข็งแรงของเขาเนี่ย ยังไม่แข็งแรงมีการ break speed line ที่ R เคยมองมาให้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถจะยืนเหนือแนวต้านที่ระดับ 1460 หรือ 1461 ได้ เกิดแรงขายมาถ้ามองในภาพปัจจัยนี้อาจจะเป็นการสะบัดเพื่อสร้าง divergence ต่อให้เกิดใน time frame day นะครับ นี่คือความคือการมโนนะ แต่จุดสำคัญคือ ไม่ควรนะครับ ตอนนี้ ที่เราดูกันไว้เนี่ย แย่ที่สุดเนี่ย ถ้ามันจะทำเป็น divergence แล้วทุบคนออกอีกรอบหนึ่งอ่ะ ไม่ควรจะต่ำกว่า 1425 เพราะว่าถ้าหลุด 1425 รอบนี้ น่าจะลึกนะครับ มีโมเมนตัมความกลัวของเรื่อง ปัจจัยสงครามอะไรเข้ามาแต่จริงๆมันก็ค่อนข้างห่างไกลแล้วเนาะ แต่ก็อาจจะทำให้เกิดการ panic sell ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ภาพเซตเนี่ย เป็นจุดที่เรียกว่าจุดลุ้นครับ เป็นเรียกว่าจุดลุ้นว่า คุณจะหลอกดาวหรือเปล่าวะ คุณจะหลอกดาวเพื่อแบบ เอ้ย ขึ้นมาแล้วก็มีคนมาซื้อ long ตอนเบรกเส้นกดใช่ป่ะ ปุ๊บขายของหมดปุ๊บ ตบหลุดแล้วก็เดี๋ยว long ไม่ทันแล้วก็แบบ มีคนมา short ตรงนี้พอ short เสร็จปุ๊บ ดึงไปปุ๊บแล้วไปเจอแนวต้านสักกันเกิด divergence แล้วเด้งแสกหน้าแล้วกลับอาจจะขึ้นมาแถวแบบ1480แล้วก็ค่อยย่อต่อนะครับว่าเป็น trend line ดังนั้นในหน้างานความเป็นจริงตอนนี้ ปัญหาของมันคือมันยังไม่สามารถยืนแนวต้านที่มีนัยสำคัญได้อย่างแบบพวก1460หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ยังเป็นจุดที่เรียกว่าภาษาเทรดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดสะบัด มันจะสะบัดก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเลือกทาง ถ้ามันหลุดอย่างเงี้ยอันเนี้ยโหดเพราะเท่ากับมัน confirm ขาลง แต่ถ้ามันเลือกในการที่สะบัดแล้วดึงกลับมาเบรกจุดทดสอบอีกทีก็จะกลายเป็นแถวแบบ1480ว่าจะเอาไง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามัดระวังนะครับภาพเซตไม่ค่อยดีลุ้นอย่างเดียวก็คือว่าขอไปดูใน time frame ย่อยหน่อย time frame ย่อยยังมี divergence สะสมอยู่ แล้วก็เป็นการสะบัดนะครับที่ยังไม่ทำ new low แต่เราจะไม่รู้ว่าความโหดของมันเนี่ย จะเอาลงถึงขนาดไหน โหดจริงๆพี่เซตเอ้ย นะครับ เพราะงั้นเนี่ยยังมองว่าเป็นจุดที่สะสมนะครับสะสมกำลังแล้วถ้าเกิดสามารถที่จะประคองไม่ทำ new low ไปได้หรือทำ new low แต่ไม่ต่ำกว่า1425อาจจะเกิดการเด้งกลับมาทดสอบแบบพวกเส้น EMA นะครับ ดังนั้นเนี่ยลุ้นกันต่อครับเซต เป็นจุดที่ คาบลูกคาบดอกครับ อ่ะตัวต่อไปMEB ก่อน MEB นะครับ มีการเด้งพอดีเลยเห็นไหมที่ R ให้ไว้นะครับแต่มันยังเป็นการเด้งที่อาจจะเป็นการเด้งลงต่อได้ R ให้ไปนะครับแนวรับ ก็คือ อยู่ที่ 130.5 เกิดการเด้งขึ้นมาแต่ตอนนี้เห็นแนวต้านที่ R ให้ไว้ไหมครับมันยังยืนไม่ได้ มันยังยืนไม่ได้นะ หน้างานจริงตอนนี้ยังเป็นจุด เขาเรียกว่าเป็นจุดลุ้นนะฮะ เห็นไหมมันยังยืนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรอดูการที่จะย่อให้เป็นแบบ สมมุติมันย่อตามสภาวะเซตแต่บางเดี๋ยวคนขายออกมาปุ๊บ panic ปุ๊บ แล้วคนก็รู้ว่าเอ๊ะสงครามอะไรต่างๆไม่เกี่ยวประเทศเรานี่หว่า อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันอาจจะแบบถ้ามันไม่ทำ new low นะจุดสำคัญคืออย่าทำ new low นะ มันก็จะยก low แล้วค่อยไปอีกทีก็ได้นะครับแต่การไปของเขาอย่าเพิ่งมองมันจะกลับขึ้นไปข้างบน มองก่อนว่าตอนนี้มันจะกลับมาหาแนวต้านที่มีนัยสำคัญ อยู่แถวประมาณ33บาท ลุ้นต่อนะครับ MEB แต่ในทรงของมันเองตอนนี้ ยังไม่สะเด็ดน้ำดีนะครับแล้วก็ ตัว RSI เนี่ย gap ยังมีการลงได้เพราะงั้นอาจจะเกิดการกดออกข้างก่อนแต่นัยสำคัญอย่าหลุด 30.5 นะครับ แล้วพอมันแดงแบบนี้ trend line ถูกถ่างมาแบบนี้แล้ว เกิดเป็น trend line ชุดที่เป็นชุดนี้แหละนะครับลุ้นกันต่อนะครับว่ามันจะเอายังไง Prime นะครับอ๋อว่าทำไมถึงมีคนค้นหาหรือถามเยอะเนาะ มันเป็นหลุดแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ย ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า มันค่อนข้างอันตรายเพราะมันเป็นหุ้นขาลง ใครที่เรียนในคอร์ส R นะครับจะเข้าใจเรื่องปัจจัยหุ้นขาลงเป็นอย่างดีเนาะ ว่ามันมีความอันตรายขนาดไหนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันเกิดอะไรครับจุดที่มันไม่ควรจะหลุดเนี่ยคือ 1.25 แล้วตัวหุ้นของเขาเองเนี่ย เป็นหุ้นที่ volume คูณ value ออกมามูลค่ามันไม่ได้เยอะความหมายคือเงินที่เทรดกันในระบบแต่ละวันเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากช่วงปกติของเขา ดังนั้นเวลามันหลุดแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับมันจะเกิดแบบนี้แล้วใครที่ตามดูคลิป R มาตลอดมันจะเป็นเรื่องที่ทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันแล้วอะพูดภาษาเดียวกันแล้ว R จะบอกเสมอนะครับจุดที่เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญอย่าให้หลุดเด็ดขาดนะเว้ย แล้วคุณเล่นแบบเทคนิคนะ ทั้งหมดทั้งมวลทุกวิดีโอ R พูดถึงเรื่องเทคนิคไม่พูดเรื่องพื้นฐานเพราะ R เป็นคนไม่รู้พื้นฐาน R รู้แค่เรื่องเทคนิคนะครับแล้วมันเป็นแค่ความน่าจะเป็นพูดทุกครั้ง ไม่ได้แนะนำให้ใครมาเทรดหุ้นซื้อขายตามนะหุ้นทุกตัวที่ดูคือหุ้นที่มีคนถามมาว่าสภาวะหน้างานปกติมันเป็นยังไงตอนนี้ คุณจะต้องไปตัดสินใจซื้อขายคุมความรับผิดชอบของการขาดทุนกำไรด้วยตัวเอง ตัว Prime เนี่ยอาไม่ได้ดูให้นานแล้วแต่พอเห็นเนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่า อันนี้เป็นหนึ่งบทเรียนนะครับมันหลุดแนวรับที่มีนัยสำคัญในหุ้นที่เป็นหุ้นเล็ก แล้วมี volume ไม่เยอะเวลาออกมันจะเกิดการที่ bid หายนะครับแล้วราคามันจะรูด มันจะปื๊ดปื๊ดเลยสุดท้ายมันก็จะแบบเทกันออกมานะครับตอนนี้ในเชิงของหน้างาน ยังไม่มีอะไรดีนะครับมันยังลงออกมาด้วย volume ที่มหาศาล แต่พฤติกรรมของหุ้นเล็กๆแบบนี้ มันก็แบบ สวนได้แต่การสวนของเขาจะไปคิดว่ามันจะกลับมาที่ราคาตรงนี้ สวนของเขาคือมันอาจจะเขียวมาแต่สุดท้ายเนี่ย เขาอาจจะเล่นกันในช่วงเด้งแคบๆก็ได้อาจจะเด้งแค่ 0.90 หรือ 1 บาทแล้วพอหลุด 1 บาทที่เป็นนัยสำคัญเนี่ย เหนื่อยนะครับ ตอนนี้จะกลายเป็นหุ้นที่ sideway down ถ้ามันใจดีนะแต่ถ้ามันใจร้ายมันจะทิ้งเปิด gap แท่งแดงต่อวันจันทร์ครับ แต่ว่า RSI มันต่ำเพราะฉะนั้นอาคิดว่าอาจจะเกิดการเด้งแต่การเด้งคือมันเด้งในกรอบข้างล่างนะ ไม่ใช่แบบคุณติดดอยอยู่ตรงนี้แล้วบอกโอ้จะถือมันไม่ใช่นะครับกลับไปวางแผนตัวเองดีๆว่าจะเอายังไงครับโดยรวมยังไม่ดีแล้วก็ตอนนี้ถ้าหลุดเปิดมาวันจันทร์ มองว่าจะไปที่ 0.70 เลย แล้วก็ถ้าแรงขายเอาไม่อยู่จริงๆนะหมายถึงว่ายังไม่จบจริงๆก็ไป 0.60 นะครับระมัดระวังนะครับอันตรายนะ สบายนะครับหุ้นมหาชน ก็แผนการเดิมนะขออนุญาตไม่ตีแผนใหม่นะครับ อยู่ในเส้นกดไม่เบรกเห็นป่ะ R บอกแล้วมันไม่เบรก แล้วจุดที่ R ให้คือ 6.70 เนี่ยต้องยืนให้ได้ยืนไม่ได้ แล้วมันเป็นการทำ new low ปัญหามันคือมัน confirm trend ขาลง RSI ยังไม่ต่ำพอด้วย ดังนั้นระมัดระวังนะครับถ้าไม่โชคดีไม่ดวงดีแล้วแรงซื้อเขียวป้าดขึ้นมายืนเหนือ 6.70 ด้วยระมัดระวังครับมีโอกาสที่จะลงต่อแล้วจะไป 6.05 คือต่ำกว่า 6 อาจจะไป 6 บาทเลย 6 บาทนี่เป็นจุดมีนัยสำคัญนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสบาย banpu นะครับ ตัวbanpuเนี่ย เขียวขึ้นมานะครับเนื่องจากมันมีชุด Divergence ที่ R บอกไปถูกต้องป่ะแต่การ Divergence ของเขาไม่ได้หมายความว่าเป็นจุดซื้อหรือมันจะแบบเด้งกลับไปเป็น trend uptrend มันเป็นหุ้นอะไร ต่อไปนะพอใครเรียนคอร์ส R พูดแบบนี้ปุ๊บทุกคนเห็นภาพในหัวเลยใช่ป่ะว่าชีวิตฉันกำลังเดินทางยากอยู่ใช่ไหมเล่นหุ้นประเภทนี้ นะ โอเค ดังนั้นเนี่ยมันคือหุ้นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้น จะให้สวยจะให้ดีบอกเลย8บาทครับยังมองเหมือนเดิม8บาทยืนให้ได้ แล้ว8บาทไม่ได้หมายความว่าจะไปเลยนะ8บาทเนี่ยเพื่อยืนขึ้นมาซับแรงขายแล้วทดสอบกันอีกทีว่าไอ้คนที่ติดดอยเนี่ยมันจะให้ฉันขึ้นไหม เราต้องลุ้นกันอีกทีว่าจะไปหรือเปล่าเพราะงั้น8บาทเลยเป็นจุดที่มีนัยสำคัญ banpu ไม่มายืน8บาทสำหรับ R คือมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับระมัดระวังหน่อยตอนนี้ดีว่ามันเขียวต่อติดกันมา3วัน แต่ถ้ามันกลับมาหลุด 7.55 หรือมันกลับมาหลุดเนี่ย 7.50 มันก็จะไปประมาณ 7.30 ครับ ตัวต่อไป delta นะครับทิ้งแท่งแดง แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีความหมายคือ มันยังลงไม่จบครับเรื่องของการไดลูหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการซื้อนอกกระดาน big lot เนาะ อาจจะต้องลุ้นเลยนะครับว่าถ้ายืนเนี่ยแล้วมันลงมาพอดีเป๊ะที่ R ดูไว้ให้เลยป่ะ เดลต้านะครับ เดลต้าเนี่ย พอดีเป๊ะ80ถ้าหลุด80เจอกันแถว76ครับ R บอกแล้วนะ ทุกครั้งทุกคลิป R ไม่เคยบอกให้ซื้อขายตามนะครับเพราะหุ้นพวกนี้ไม่ใช่หุ้นที่ R เล่นนะ หุ้นทั้งหมดที่ดูมา200กว่าวิดีโอเนี่ย 2-3 พันตัวเนี่ย ดูจากทางบ้านถามมาแล้วอาก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมคนส่วนใหญ่จริงๆไม่ใช่ไม่เข้าใจหรอกครับเข้าใจแหละแต่ว่า คนส่วนใหญ่ยังมองหุ้นราคาถูกหรือหุ้นที่ลงมาเยอะๆเป็นจุดที่ได้เปรียบ ในขณะที่ ความน่ากลัวคือจริงๆเราเองอาจจะไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะจริงๆอ่ะมันซื้อได้หรือเปล่าในมุมมองมันก็ต้องกลับไปที่ความรู้ว่าคุณใช้ความรู้แบบพื้นฐานที่มัน ถูกต้องหรือเปล่าหรือคุณเป็นนักเทคนิคหรือเปล่านะครับมันต้องมีแผนการในการ stop loss ดังนั้นนะครับหุ้นทุกตัวที่ดูมาให้ 2,000 กว่าครั้งเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่คนเขาติดเราถามมาเนาะ เพราะฉะนั้นครับดูต่อเดลต้าดังนั้นที่หลุด80 บาท ถ้าหลุดมองที่76จนกว่าจะยืนได้นะครับแล้ว ซับแรงขายทั้งหมดก่อนตอนนี้ถ้าเอาในชุดข้างล่างนี้นะ พูดจริงๆเลยว่าต้องกลับมายืนแบบอย่างน้อยๆแถว88 บาทให้ได้ครับแล้วมาซับแรงขายของ EMA 200 ว่าเอาอยู่ไม่เอาอยู่นะครับคือเป็นห่วงทุกคนนะครับ แม้การเทรดของ R เองก็เป็นคือทุกครั้งอ่ะ R จะใช้ mindset ว่า R ก็เป็นห่วงตัวเอง <laughs> คือถ้าเกิดไม่ทำตามไอ้ความรู้ที่ฉันมีอ่ะ เดี๋ยวมันจะซวยกว่าเดิมนะนี่คือสิ่งที่ R บอกนะครับแต่ว่าแต่ละคนนะครับ ต้องลองดูว่าแผนการอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองแต่พยายามที่จะลดความเสียหายของพอร์ตให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เรื่องกำไรเดี๋ยวเราค่อยมองทีหลังเนาะเป็นห่วงทุกคนนะครับอ่ะตัวต่อไปครับ LH นะครับ LH นะก็เห็นไหมมันยังติดเส้นที่ R บอกอยู่ ดังนั้น LH ตอนนี้เนี่ย RSI มันต่ำ RSI มันต่ำแต่ใจของ R นะ R อยากให้มันมายืนเหนือ 7.90 ให้ได้ก่อน RSI มันต่ำในความหมายคือไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันซื้อได้เลยนะมันต้องเบรกเส้นกดแล้วมายืนแนวต้านซึ่ง 7.90 เนี่ยต้องยืนให้ได้ก่อนนะครับ ถ้า 7.75 ยืนได้ก็คือยิ่งดีหมายถึงว่ายืนได้แล้วไม่ลงนี่ก็โอเค แต่ถ้าผ่าน 7.90 ไปก็คือ ถือว่าทำไมเวลา R มองอ่ะ R ถึงมองว่ามันต้องมายืนข้างบนก่อน เพราะเวลามันยืนขึ้นมาเนี่ยหุ้นมันจะต้องมีการย่อถูกต้องไหม ถ้ามันยิ่งขึ้นมายืนในแนวต้านที่มันห่างจากโลเท่าไหร่ เวลามันโดนตบลงด้วยสภาวะตลาดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปทำโลแต่ยกขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรครับ ทุกคนจะได้เข้าใจว่าทำไมอาถึงบอกแนวต้านมันมีความสำคัญแต่มันไม่ใช่แค่ท่องจำว่าแนวต้านมีความสำคัญ ยิ่งมันยกขึ้นมาสูง มันจะต้องโดนเทขายแต่เวลามันมี gap ระหว่าง low ต่ำสุด มันจะสร้าง low ที่ 2 แล้วมันจะเกิด Dow Theory พอมันเป็น Dow Theory มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิด trend line ไงจ๊ะ เท่ากับ confirm ว่าฉันกำลังอยากจะเป็นเทรนขาขึ้น มันคือจุดที่มันกลับเทรนแม้จะเป็นชุดสภาวะเทรนชั่วคราวก็แล้วแต่นะครับ เข้าใจกันก่อน ดังนั้น LH สำหรับ R ต้องกลับมายืนเหนือ ยืนถ้ามันยืน 7.75 ได้ก็ดี แต่ว่าถ้ามันยืน 7.75 เวลาโดนตบอะแล้วตลาดไม่ดีมันอาจจะหลุดไง พุ่งขึ้นมาเลย 7.90 แล้วค่อยย่อ ถ้ายืนได้จะไปทดสอบ EMA นะครับ แรงขายแถวนี้โซน 8 บาทจะมีนัยสำคัญแล้ว สิรินะครับ สิริก็กดผิดอันนี้เป็น future สิริก็เป็นหุ้นทางการเมืองนะครับ เด้งขึ้นมารอบที่แล้วก็เพราะการเมือง แต่ตอนนี้ตลาดไม่ดียังลงต่อแล้วคนที่ได้กำไรเขาก็ต้องเอาคนออกไปแต่ปัญหาของสิริตอนนี้มันเป็นเหมือน MEB ถ้าดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันคืออะไรนะครับ มันคือแบบนี้ครับ เห็นไหมก่อนหน้านี้สิริเล่นเป็น channel นะครับ ก่อนหน้านี้สิริเล่นเป็น channel เห็นปะทุกคนลุ้นตอนมีข่าวดีให้มันเบรก มันไม่เบรก พอไม่เบรกกลับมาแล้วหลุดแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เวลาหลุดแบบนี้มันจะคือการจบเป็น channel ด้านนี้ แล้วเวลาหุ้นมันจะไปต่อมันจะกลายเป็น sideway ซึ่งถ้ามันยืนเหนือ EMA 200 หรือยืนเหนือ EMA 50 ได้มันจะเป็น sideway up ถ้าไม่มีปัจจัยแบบว่า โอ้โห เปิด gap ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วเซตนี้เป็นการแบบตบคนออกนะ แต่การจะขึ้นไปขนาดนั้น มันไม่ได้อาศัยแค่กราฟ มันอาศัยพื้นฐานของเขาด้วย ว่ามีปัจจัยที่ดีรออยู่ใน Q3 Q4 นะครับ หุ้นจะขึ้นเนี่ย มันต้องมีปัจจัยเรื่องพื้นฐานหุ้นต้องดี แต่ในเชิงการเทรดกราฟจะต้องดูตามหน้างานจริงนะครับ ดังนั้นสิริสามารมันเป็นการหลุดกรอบ มันจะเกิด R เดาว่าถ้าเกิดการเด้งเนื่องจาก RSI ต่ำ ถ้าโชคดีเบรกเส้นกดจุดที่ 1.73 ได้ มันจะไปทดสอบ EMA 50 แล้วมันอาจจะออกข้างแบบนี้ก่อนแล้วค่อยไป มันจะกลายเป็น sideway up แต่ถ้าธุรกิจมันไม่ดีมันจะ sideway แล้วจะเลือกทางลง จะเกิดการสะสม เกิดการ distribution ของชุดที่เก็บมาก่อนนะ ต่อให้เรื่องการเมืองมันดี แต่ว่าข่าวดียังไม่มา มันอาจไปขึ้นปีหน้าก็ได้ดิ ขึ้นปีหน้าก็ได้ใช่ไหม <laughs> คือแบบมันให้ทุกอย่างดีก่อนก็ได้ นะดังนั้นดูตามหน้างานจริงนะครับถ้าเป็นสาย R ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ติดเส้นกดนะครับเหมือนที่เคยดูให้แล้วก็ยังหลุด EMA 200 แต่ RSI มันต่ำ ดังนั้นต้องลุ้นว่าการที่จะกลับมายืนจุดแรกเลย R ให้ที่1จุดแถวเดี๋ยวนะ 1.70 ครับ 1.70 ยืนให้ได้ 1.70 คือระดับที่มีนัยสำคัญแล้วต้องเบรกเส้นกดนะครับ ไม่ยืนหลุดนะครับแล้วเจอกันแถว 1.55 CPALL นะฮะ เหมือนกันนะครับเด้งกลับมาเนื่องจากชุด Divergence เห็นป่ะ ทุกครั้งที่มี Divergence มีโอกาสไม่ใช่ 100% การเทรดด้วยเทคนิคไม่มีอะไร 100% นะครับ ต้องวางแผน for the worst ก็คือต้องวางแผน สำหรับเหตุการณ์ที่จะ เลวร้ายที่สุดไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ CPALL เกิดการเด้งเนื่องจากมี Divergence แต่ปัญหาของ CPALL ในชุดที่โมเมนตัมตลาดไม่ดี มีแรงขายนะครับซ่อนอยู่ที่ EMA 50 กับ 200 ดังนั้น ขึ้นมายืนเหนือ 63 บาทไม่ได้ ไม่น่าสนใจ ถ้ายืนได้ค่อยว่ากัน ก่อนจะยืนได้ตลาดแบบนี้อย่างนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วซับแรงขายออกแล้วค่อยไป มันต้องเอาของจากมือซ้ายมาใส่มือขวาก่อนค่อยไปถูกต้องไหมครับ ดังนั้น ตอนนี้ถ้าไม่เบรกเส้นกดตรงนี้หรือติด 62.25 จะเกิดการเด้งในกรอบมา 61 แล้วหลุด 61 บาทจะไปเจอกันที่ 60.25 หลุดตรงนี้กลับไปโลนี้เมื่อไหร่เสียวครับเพราะกลับมาในการ confirm เป็น trend line ขาลง ตัวต่อไปนะ JMart นะฮะ ตบ แล้วดึงแต่ยังไม่ปลอดภัย จุดนี้แหละ แต่ยังไงก็ตามนะครับ JMart สำหรับอาพูดตรงๆเลยนะ รอบนี้ถ้าเอาอ่ะ สำหรับใครเป็นคนนักเทรดนะ สำหรับอานะอย่าไม่ต้องซื้อขายตามนะเว้ยไม่มีใครรับผิดชอบเรื่องขาดทุนให้คุณนะ คุณมองเรื่องความเสียหายก่อนเทรดทุกครั้งนะครับเป็นห่วงทุกคนนะ อยากให้มันยืนผ่าน26 บาทให้ได้อ่ะไม่งั้นอ่ะมันจะ เอาเส้นแรกก่อนเส้นแรกยืนเหนือ EMA 200 25.25 ยืนให้ได้ ยืนให้ได้ยืนให้ได้ นะ ถ้ายืนได้แล้วเกิดการเบรกคือถ้ามันจะไปเลยแบบนี้โหยอมเลยแม่งเป็นหุ้นที่เล่นยากจริง นะเป็นหุ้นที่สะบัดเป็นหุ้นที่ฆ่า นักเทคนิคนะครับแล้วก็หลอกด้วยนะแล้วก็ดึงดูดด้วยนะ โหครบทุกองค์ประกอบเลยเรียกว่าสวยโหดนะครับภาษา ดังนั้นเนี่ยตัว JMart ตอนนี้อาต้องบอกว่า ไม่ได้เสียทรงนะ มีการตบหลุดนิดนึงนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกข้างก่อนเปล่า ถ้าจะให้สวยถ้าจะให้ดี อย่ากลับมาเล่นต่ำกว่าแถว 23.1 ไปเลยเล่นข้างบน เล่นข้างบน แต่ถ้าหลุดกลับมา รอบนี้นะหลุด 21.4 เมื่อไหร่ตัวใครตัวมันนะครับบอกก่อน เพราะมันจะกลับไปแถว 20 บาทเลยนะ หน้างานจริงยังไม่เสีย แต่แค่ว่าภาพรวมตลาดทิศทางคลื่นลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลุ้นต่อครับว่าพลังของ Market Maker ในหุ้นตัวนี้จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ครับติดตามเขาต่อนะครับ ตัวต่อไปครับ TU นะครับก็ เหมือนกันเหมือนที่ R บอก หลุดตอนแรก R บอกอย่าหลุด14 บาทแล้วมันหลุดนะแล้วมันปิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่จะไปแถวประมาณ ชุด 13.6 นะครับ อ่ะให้ก่อนให้ขึ้นให้หน่อยมันจะขยับมานิดนึง ประมาณ 13.7 นะครับ มีแนวโน้มนะถ้าไม่มีแรงซื้อกลับไปยืนเหนือ EMA 50 ได้ แล้วถ้ามาตรงนี้ ดูดีๆนะว่าถ้ามันดึงกลับปืดเลยนะ ถ้ามันดึงกลับปืดเลยนะ เท่ากับในกรอบนี้มันสะบัดคนออกแล้วมันจะเป็นทรงแบบที่อาบอก มันจะกลับมาแบบนี้เลย นะครับ แต่ตอนนี้คุณเข้าไปราคาไหนคุณต้องวาง stop loss ถ้าคุณเทรดนะ ระมัดระวังนะครับแต่ว่า ยืนไม่อยู่ระวังกลับมา 13.7 หลุด 13.7 อาจจะเจอกัน 13.5 แล้วหลุด 13.7 เนี่ยเป็นการ confirm ว่าไอ้สีไอ้ที่อาเดามันไม่เอาละ มันไม่เอาละมันจบแล้วนะครับ โอเคนะฮะเพราะงั้นเนี่ย ดูให้ครบทั้งหมดแล้วเนาะ ยังไงก็ตามนะครับเล่นหุ้นทุกอย่างเป็นแค่ความน่าจะเป็น ดูเรื่องของการคุมการขาดทุนก่อนนะครับแล้วก็อยู่ในแผนการของตัวเองเราเป็นนักเทรดเนาะ ใครเล่นพื้นฐานไม่แตะนะครับใครเป็นไฮบริดผสมกันก็ไม่แตะนะครับ เป็นมุมมองส่วนบุคคลนะครับระมัดระวังตัวเองก่อน ยังไงก็ตามนะครับขอบคุณทุกคนในทุกๆช่องทางเรื่องของคอร์ส วิชาหักมือเจ้านะครับก็ตามที่อธิบายไปต้นคลิป ซึ่งเป็นการอัปเดตให้ฟังแล้วเนาะว่าแบบมีอะไรยังไงนะแล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับแต่แค่ว่าขอตรวจสอบเรื่องความถูกต้องนิดนึง แล้วก็ ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับเหมาะสำหรับคนที่เอาจริงแล้วก็ผ่านการ คัดกรองมีแนวคิดเหมือนกันเราก็ มาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็มาเจอกันในไลฟ์สดประจำเดือนของกลุ่มปิดที่เรียนหุ้นกันเนาะ ใครสนใจก็เนี่ยครับ QR code หรือไม่ก็กดตรงลิงก์ตรงคำบรรยายด้านล่าง วันนี้ไปก่อนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับทุกคน พวกเราจะผ่านไปได้ครับใช้ความรู้ แล้วก็ใช้ไหวพริบในการระมัดระวังเรื่องของความเสียหายเยอะๆครับเจอกันครับ